มากเลยที่เสียสละมาวันนี้นะครับ ก็ ครับผม พร้อมไหมครับผม วันนี้พร้อมพร้อมเดี๋ยวก็นั่งนะครับ ก็วันนี้ผม MewSuppasit นะครับผมประธานกรรมการของ MewSuppasit สตูดิโอต้อง ขอโทษทุกๆคนที่ รู้สึกลำบากใจกับเรื่องนี้นะครับผมต้องบอกว่า ขอโทษจากใจจริงเลยครับขอโทษมากจริงๆครับผม ก็สำหรับเรื่องที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่า มิวเสียใจมากจริงๆเพราะเพราะเราไม่เราไม่คิดว่า จะทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบในวงกว้างมากขนาดนี้ ทำให้แฟนๆทุกๆคนเนี่ยต้องเสียใจ ทำให้คนรอบตัวของเราได้รับผลกระทบไปด้วย ต้องบอกว่ากับเหตุการณ์นี้เนี่ยมิวเสียใจมากจริงๆแล้วก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับผม
โอเคค่ะสำหรับสื่อมวลชนที่มีคำถามสามารถถามได้เลยค่ะ
อ่ะ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะมิวมีอะไรที่จะพูดบอกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไหมคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ในตัวต้องบอกเจตนาก่อนเรื่องตัวมิวสิกวิดีโอวันนี้นะครับผมซึ่งเป็นตัว cover ของผมเนี่ยจะเป็นเพลง Afterglow ซึ่งได้ตัวลิขสิทธิ์มาจาก Warner โดยตรงเลยครับผม ก็เจตนาของเราคือเนื่องจากเรามีแฟนคลับต่างชาติต้องเรียกว่าจำนวนหนึ่งเลยครับ แล้วเราเรารู้สึกว่า อยากให้เขาได้มาตามรอยเวลาที่เขามีโอกาสได้มาประเทศไทยเราอยากให้เห็นว่าประเทศของเราเนี่ยมีมุมที่สวยมากเลยนะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเราก็เลยใช้ การใช้คอนเซปต์เป็น street walk ครับผมแล้วก็เป็นการเดินเล่นภายในกรุงเทพแล้วก็ใช้เบื้องหลังเนี่ยเป็นมุมต่างๆของตัวกรุงเทพครับผม
แล้วตัวมิวเองได้ได้เห็น เอ็ม วี ที่เขาบอกว่าเรามีส่วนคล้ายเขาไหมคะ
ต้องบอกว่าพอหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ได้ก็ได้เข้าไปดูแล้วครับผม ไอตัวตัวความคล้ายเนี่ยมีตามจุดตามที่แฟนๆได้แคปมาภายใน Twitter เลยครับมีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วครับผม
พอพอมิวเห็นมิวรู้สึกยังไงฮะกับคำที่เขาเปรียบเทียบว่าเออเราไปเลียนแบบเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้คือต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้มีเจตนาไป ก๊อปปี้ หรือว่าไม่ได้มีเจตนาไปทำให้มันคล้ายเลยครับผม แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้หลายๆคนไม่สบายใจ อันนี้ต้องขอโทษมาก ต้องขอโทษจริงๆ เพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำคล้ายเลยครับผม
อืม ตอนที่มันเกิดกระแสตอนนั้นคือเราได้เข้ารีบไปเช็คทันทีเลยไหมคะมิวว่า เอ็ม วี มีความคล้ายจุดไหนบ้างหรือว่าทีมงานได้เข้าไปแบบเช็คความคล้ายคลึงของ เอ็ม วี ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็พอเราทราบเรื่องแล้วเนี่ยเราก็ให้ทางทีมงานโดยที่เป็นฝ่าย production โดยตรง แล้วก็ฝ่ายครีเอทีฟเนี่ยได้เข้าไปดูเลยครับว่ามีความคล้ายอะไรยังไงบ้างครับผม
หลังจากเห็นแล้วเราเอ่อเรามีคำอธิบายอะไรยังไงออกมา
ต้องบอกว่าในในตอนที่เราทราบเรื่องตอนแรก ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ ทำให้เราต้องใช้เวลาไตร่ตรองต่างๆ แล้วก็เรามีการแถลงการออกมาทั้งหมด สาม ฉบับด้วยกันครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งทั้งตัว สาม ฉบับนั้นเลยครับ
สามฉบับนั้นที่ออกมาทำไมเกิดอะไรขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าอ่ะเหมือนว่าอ่ะพูดตรงๆหมายว่าเขาบอกว่ามิวไม่เหมือนไม่จริงใจในการที่จะอธิบายหรือว่าขอโทษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
เอ่อขออันนี้ขออนุญาตนะคะว่าในในส่วนของตั้งแต่สามฉบับที่ออกมาเนี่ยนะคะหลังจากเกิดเกิดแฮชแท็กเกิดเทรนด์ได้ไหมคะค่ะได้โทษทีนะคะเอ่อในส่วนตรงนี้นะคะขออธิบายเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะไอ้หนังสือชี้แจงที่ออกมาทั้งหมดสามฉบับนะคะก็ออกมาโดยทีมงานนะคะออกมาเนื่องจากเกิดความไม่สบายใจจากเหตุการณ์ที่มีคนเข้าใจผิดคิดว่านี่คือการก๊อปปี้ผลงานซึ่งทางทางเราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการก๊อปปี้ทีนี้ถ้าสมมติว่าตัดมาช็อตต่อช็อตเนี่ยโอเคมันมีความคล้ายคลึงกันนะคะแต่ถ้ามองกันถึงภาพรวมจริงๆนะคะมิวสิกวิดีโอเนี่ยมันมีความยาวอยู่ที่ประมาณห้านาทีนะคะอีกเพลงหนึ่งนิด้าก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปดูว่าดูแหละแต่จำไม่ได้ว่ามันกี่นาทีนะคะทีนี้ถามว่าเอ่อบนโลกนี้ในความคล้ายคลึงในความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้แต่ถามว่าวันนี้มานั่งพูดคนก็จะไม่ยอมรับอยู่ดีคนก็อาจจะมองว่ามันไม่ควรบังเอิญซึ่งใดๆก็แล้วแต่มันก็เป็นเหตุให้ดังนั้นน้องมิวก็ขอโทษนะคะจากสิ่งเหล่านั้นที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจทีนี้หนังสือชี้แจงเนี่ยก็ออกมาชี้แจงเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ทำการขอโทษนะคะเราเราคงไปห้ามความคิดใครไม่ได้ว่านี่คือความจริงใจหรือไม่จริงใจแต่ณโมเมนต์นั้นณในขณะนั้นนะคะเมื่อเรารู้ว่ามันมีเกิดกระแสที่ว่าเป็นการไปก๊อปปี้สิ่งที่เราทำอันดับแรกเลยก็คือลบมิวสิกวิดีโอออกนะคะแล้วก็ออกหนังสือชี้แจงเราคิดว่า มันน่าจะเพียงพอมันน่าจะเพียงพอสำหรับการกระทำที่เกิดขึ้นแต่มาจนณถึงวันเนี้ยมันเป็นคำตอบแล้วว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่พอทุกคนอยากให้มาพูดมาอะไรมาแถลงให้มันชัดเจนมากขึ้นจนได้ มาสู่การแถลงข่าวกันในวันนี้นะคะแต่ถามว่าในเรื่องของจริงใจหรือไม่จริงใจเนี่ยมันเราเราไม่อยากให้ให้ไปนั่งมองกันตรงนั้นถามว่าเราทำมันก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันก็ย่อมต้องออกมาจากใจอยู่แล้วเป็นเป็นเรื่องปกติถ้ามองด้วยอคติไม่ว่าเราจะพูดว่ายังไงต่อให้วันนี้เรายืนยันว่านั่นคือความจริงใจถ้ามองด้วยอคติมันก็จะยังไม่จริงใจอยู่ดีนะคะ
เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้อยากจะบอกอะไรกับ กรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมด
วันนี้ในการแถลงข่าวนะคะเอ่อ ขอพูดแทนน้องน้องพูดไม่ค่อยเก่งนิด้าพูดเก่งกว่าขอขโมยซีนคือ เจตนาตั้งใจจริงเลยก็คือ อยากออกมาขอโทษซึ่งน้องก็ได้ทำไปแล้วนะคะว่า ขอโทษที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขอโทษที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจทีนี้ไหนๆพูดเรื่องขอโทษเรื่องจริงใจไม่จริงใจไปแล้วนิด้าขออนุญาตพูดเลยไปเลยก็ได้ว่าการขอโทษเนี่ยเราเราได้คุยกับน้องมาตลอดน้องก็บอกว่าน้องน้องได้มีการปรึกษาว่า พี่นิด้าครับหรือก็กับทางผู้จัดการก็ได้คุยกันนะคะว่าสิ่งที่มิวทำเนี่ยมันมีตรงไหนที่มัน error เราก็ได้ดูแล้วพี่นิด้าเป็นคนยืนยันกับมิวเองว่าการกระทำแบบนี้ไม่ใช่การละเมิดลิขสิทธิ์เลย ไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหนเลยณวันนี้ ที่ทนายมานั่งด้วยทนายทนายอยากถามเหมือนกันว่า นับจากนี้ต่อไปเราจะเอากฎหมายหรือว่าเราจะเอาความพอใจ ถ้าเราเอากฎหมายเป็นที่ตั้ง วันนี้น้องมิวอาจจะไม่ต้องขอโทษเลยก็ได้เพราะในแง่มุมกฎหมายของการละเมิดลิขสิทธิ์ไม่มีข้อไหนที่ผิดเลยนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาตามความความพอใจถ้าคุณหยิบกฎหมายมาคุณใช้คุณก็มองว่าเอ๊ะมันไม่ผิดคุณเราไม่พูดเรื่องกฎหมายหรอกเราพูดตามความพอใจโอเคถ้าพูดตามความพอใจว่า แฟนคลับอีกฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่พอใจไม่ใช่แต่เรื่องนี้ในทุกๆเรื่องขออนุญาตพูดเลยไปในทุกๆเรื่อง วันหนึ่งมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายเลยแต่ไม่พอใจไม่ชอบใจแล้วมันมีการแซงชั่นมันมีการกดดันให้คนออกมานั่งขอโทษ เราเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเราจะให้สังคมเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่พี่นิด้าก็ได้คุยกันกับทีม declare กันมาตลอดว่าเอ๊ะอันไหนมันถูกต้องไล่กันมาเป็น step ขั้นตอนนิด้าขอขอพูดตรงนี้เลยว่า นับตั้งแต่เกิดเรื่องเราไม่ได้ยินคำขอโทษจากน้องมิว จริงๆนิด้าเป็นคนเป็นคนเสนอแล้วเป็นคนบอกน้องเองขอร้องน้องเองว่าไม่อยากให้น้องขอโทษ จากการกระทำครั้งนี้นะคะเอ่อเพราะนิด้ามองว่าคือหนึ่งมันไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วการที่ทางทางค่ายนะคะได้ทำการลบมิวสิกวิดีโอนั้นออกแล้วเราคิดว่าจากความไม่พึงพอใจเราได้ทำหนังสือชี้แจงและลบมิวสิกวิดีโอออกแล้วถ้าสมมติว่านี่คือบทลงโทษเราคิดว่ามันน่าจะพอเหมาะพอสมที่ที่ทุกคนน่าจะรับได้แล้วแต่ทีเนี้ยถ้าทุกคนยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอนะคะต้องชี้มาว่าต้องเป็นตัวมิวเท่านั้นต้องทำอะไรและต้องทำกับใครนี่ได้ว่านี่คือการที่การที่เป็นการสร้างบทลงโทษขึ้นมาแล้วทุกคนเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมกับน้องมิวเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยากฝากแล้วก็อยากถามกลับทุกคนเหมือนกันนะคะ
ค่ะอยากช่วยอธิบายคอนเซปต์ MV หน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นผมสีขาวที่เหมือนกันแล้วก็มีช็อตภาพมุมต่างๆอะไรแบบเนี้ย
ค่ะอันนี้น้องมิวอธิบาย
อืมครับผมสำหรับสำหรับเรื่องตัวคอนเซปต์ MV นะครับเรื่อง look หรือว่าเรื่อง character ด้าน physical เนี่ยบอกเลยว่าเราคิดไม่ละเอียดเลยเพราะว่าในในตอนนั้นผมของผมเนี่ยเป็นสีนั้นจริงๆเราไม่ได้ไปทำใหม่ด้วยเพราะว่าตัวสีเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ตอนเดือนมกราแล้วครับผมแล้วก็เราเราใช้สีนี้ในการถ่ายมิวสิกวิดีโอซิงเกิลที่สามของผมไปแล้วคือไอตัวผมสีเนี่ยแน่นอนว่ามันมีความ fade อยู่แล้ว แล้วมันได้เป็นสีนั้นเราไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะว่ามันมันคือเป็น street walk อันหนึ่งเราไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องทุนต่างๆเนี่ยเราใช้น้อยมากๆเพราะว่ามันคือใช้กล้องวิดีโอหนึ่งตัวในการตามถ่ายเราตามท้องถนนแล้วเรื่อง look กับ character เนี่ยเราอยากให้มันสบายมากที่สุดครับผมอันนี้คือทางทาง costume เป็นคนจัดมาให้เลยครับ
แล้วตกลงมี storyboard ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกเหมือนทีมงานเขาออกมาในนี้ว่ามี storyboard แล้วพอคือหนังสือชี้แจงก็สรุปว่าเป็น ref มาจากสีเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมไอ้ด้านด้าน storyboard เนี่ยทางทาง production นะครับผมก็ทางผมเนี่ยให้ให้ตัว ref เพลง I Like Me ไม่ใช่ไอตัวนี้ไปครับผม I Love You สามพัน ไปแล้วก็ทางเขาเนี่ยไปหาเพิ่มมาอีกสามเพลงซึ่งผมอะเป็นตัวเป็นแฟนคลับของ Boyce Avenue อยู่แล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่มันมีเพลงทอนนะที่มันคล้ายแต่ว่าเขาถ่ายที่ออสเตรเลียครับผมแล้วก็ตัว storyboard ของเขาเนี่ยเขาวางไว้ไว้แค่โล location ในการถ่ายว่าเราจะไปร้านนี้นะเพื่อทานอาหารไทยทานขนมไทยเพื่อให้แฟนๆเขาได้ได้รู้สึกว่าเขามาอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าเป็นเมนูไทยต่างๆแล้วก็ไปเสาชิงช้าต่อแล้วก็สถานที่ต่อๆไปเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทาง production เนี่ยเขาได้วางเอาไว้ครับว่าจะเป็นที่ไหนบ้าง storyboard คือมีอยู่แค่นั้นเลยครับผม
แต่ว่าในส่วนตัวมิวมิวก็ยืนยันว่าเราอ่ะไม่ได้ reference มาจาก MV ของเขาแน่นอน
อันนี้นี่แบบยืนยันเลยว่าว่าไม่ได้ ref จากของเขาแน่นอนครับ
ตอนที่เราเห็นครั้งแรกที่เขาเอามาเปรียบเทียบกันความรู้สึกแรกอะมิวรู้สึก
ความรู้สึกแรกที่ได้เห็น เอ็ม วี ของเขาใช่ไหมครับผม ผมผมรู้สึกว่ามันเป็น เอ็ม วี ที่ common practice มากๆ การเดินต่างๆบนถนน การที่เราถ่ายกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราทุกคนทำอยู่อยู่แล้ว ท่าเดินต่างๆ หรือว่าท่าโพสต่างๆ ต้องบอกเลยว่าท่าโพสมันมีหลายท่ามากๆ แต่ว่าท่าที่มันสวยจริงๆ หรือว่าท่าที่มันแบบถ่ายรูปแล้วสวย หรือว่าเหมาะกับตัวใน เอ็ม วี เนี่ยมันมีภาพต้องต้องบอกว่าเป็นภาพจำของทางตากล้องอยู่แล้ว ว่าเขาเขาจะรู้ว่ามุมเนี้ยสวยนะ ลองถ่ายแบบนี้สิ มุมนี้สวยนะ ลองถ่ายแบบนี้สิ เช่นตัวสะพานเองครับผม ถ้าเราถ่ายจากด้านหลังเราเราเห็นด้าน
อย่างอย่างอย่างตัวสะพานอย่างเงี้ยนะคะเออขออนุญาตไอ
แม่น้ำ
ส่วนตัวก็ได้ดูนะคะว่ามันมีความคล้ายคลึงมันมีความเหมือนกันหรือเปล่านะคะถ้าในถ้าในมุมในแง่มุมของนิด้าดู ทุกคนมองก็บอกว่าเข้าข้างอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าไอการถ่ายแนว street walk อย่างเงี้ยต้องถามว่ามันถ่ายได้สักกี่แบบ มันมันมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนไปไล่ย้อนดูกี่สิบกี่ร้อย เอ็ม วี มันก็จะไม่หนีกันมันก็จะต่างกันแค่สถานที่นั่นแหละค่ะเดินข้ามถนนไปมาอยู่กับสถานที่อย่างนี้กินนอนเดินเล่นอะไรก็ว่าไปถูกต้องไหมคะทีนี้อ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างในช็อตของที่เป็นสะพานพี่นิด้าถามกลับนิดนึงว่ามันมันถ่ายได้สักกี่แบบ เราต้องการถ่ายมุมสะพานเพื่อให้เห็นแม่น้ำถ่ายด้านหลังมันก็ไม่เห็นแม่น้ำอยู่แล้วลงไปถ่ายในแม่น้ำมันก็ไม่ได้มันมันก็คือแค่วิวเดียวมันมีทางได้อย่างเดียวไม่ถ่ายมุมด้านซ้ายก็คือมุมด้านขวาเพื่อให้เห็นทั้งสะพานเห็นทั้งแม่น้ำแล้วก็เห็นทั้งคนส่วนไอ้ acting ที่คนเอามาเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยคือถ่ายเอียงหัวเอียงคอถ่ายท่ามีกี่ท่าสักกี่ท่าที่มันน่ารักถูกต้องไหมคะแลบลิ้นชูสองนิ้วนี่ก๊อปปี้กันมาก็ไม่รู้กี่คนตั้งแต่กี่ร้อยคนคือถ้ามองถ้ามองแบบไม่เปิดใจเรา ถ้ามองแบบไม่เปิดใจก็มันก็คล้ายแต่มันก็คล้ายกันมาทั้งหมดไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แม้แต่พล็อตเรื่องละครแม้แต่ชานมไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะมีกี่มีมีแก้วอยู่กี่แบบ มีเมนูกันอยู่กี่เมนูมันมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ทีเนี้ยคือพอในวันเนี้ยการที่ออกมาเรียกร้องแล้วก็คือมาติดแฮชแท็กนะคะว่ามิวก๊อปปี้ผลงานคนอื่นคำถามที่ที่ต้องถามกลับไปว่าเราเข้าใจคำว่าก๊อปปี้ได้ดีแค่ไหนแล้วเราเข้าใจคำว่าละเมิดลิขสิทธิ์ ถ่องแท้แค่ไหน อะไรที่กฎหมายคุ้มครองอะไรที่กฎหมายไม่คุ้มครองกฎหมายลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยลอกมาจากต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศก็ใช้กฎหมายอันนี้ ดังนั้นเรามองว่านี่มันคือสากลที่สุดแล้ว อะไรที่มันเป็น normal ทุกอย่างกฎหมายไม่คุ้มครองให้ ไม่ว่าจะการการการถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายในเมือง ถ่ายเดินข้ามถนนไปมามีรถแล่นผ่านมันเป็นเรื่องปกติมาก ถ่ายคนข้ามถนนยังไงไม่ให้เห็นรถ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย แล้วการเอามาเทียบช็อตแบบนั้นอ่ะ ถ้ามองว่าเหมือนยังไงมันก็เหมือน แต่นั่นมันไม่ใช่คือการละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะว่างานอันนี้มันไม่ใช่งานอันมีลิขสิทธิ์ ถ้ามองว่านี่คือเป็นช่องว่างของของกฎหมายหรือเปล่า ก็ต้องตอบเลยว่านี่ไม่ใช่ช่องว่างของกฎหมาย แต่ว่าเป็นสิ่งที่กฎหมายคิดมาแล้วว่าของอย่างนี้มันสามารถบังเอิญแล้วมันเกิดขึ้นได้ทั่วไป กฎหมายจึงไม่คุ้มครองให้ ไม่อย่างนั้นคนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วมันก็จะถูกฟ้องกันอยู่ทั่วไป วนกันอยู่อย่างเงี้ย ทั่วประเทศทั่วโลก มันก็ไม่ไม่สามารถเกิดสิ่งใหม่ๆ เกิดสิ่งที่ต่อยอดกันต่อไปได้ เท่านั้นเองค่ะ
แปลว่าความรู้สึกแรกที่เราดูสอง เอ็ม วี นี้เราไม่มีความเอะออกที่ว่ามันเหมือนกัน
ความเอะออกว่าเหมือนกันใช่ไหมครับผม
อืมว่ามันคล้ายกันอะไรเงี้ยเรามีไหมเอาตัวเราเองอ่ะ
ความรู้สึกด้าน Mood and Tone เนี่ยต้องบอกว่าคล้ายกันทุก เอ็ม วี เลยครับ
อ่า
ตั้งแต่ที่ ref มาแล้ว ถ้าบอกว่าความคล้ายเนี่ยน่าจะไปทางคล้ายทาง ref ของเรามากกว่า เพราะว่าเราถูกตั้ง Mood and Tone แล้วก็เซตต่างๆเนี่ยคล้ายๆของแบบเขาครับผม
อืมแต่คือเราอ่ะไม่ได้ขอโทษนะคือเราไม่ได้ก๊อปปี้เขาแน่นอนเรามั่นใจ
ใช่ครับผมก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ก๊อปแล้วเราก็ใช้เป็นแค่ reference เฉยๆครับ แล้วก็ของทางแจยอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเพิ่งมาได้ดูของเขาหลังจากที่เกิดเรื่องจริงๆครับ
อืมพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ยเรื่องมันเลยเถิดมานานขนาดเนี้ยช่วงเวลาที่มันมีเรื่องอ่ะความรู้สึกมิวเป็นยังไง
ต้องบอกว่าเสียใจมาโดยตลอด เราไม่คิดว่าเราจะทำให้เราโดนทำร้ายหรือว่าเราโดนโจมตีนะ เราเสียใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าคนที่เรารักรอบตัวเรา แฟนๆของเรา แฟนๆของคนอื่นด้วย ทุกๆคนเกิดความขัดแย้ง เกิดความแตกแยกขึ้นมา เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันยิ่งดิ่งลงไปเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกเสียใจ เสียใจมากจริงๆ จนออกมาขอโทษในวันนี้ครับผม
อืมอย่างเมื่อวานนี้คือหลายคนเขาอาจจะบอกว่าถ้าเรื่องราวมันจะไม่บานปลายขนาดนี้เลยถ้าวันนั้นเราออกมาตั้งแต่วันนั้นอะไรเงี้ยคือในตอนนั้นอะทำไมถึงเลือกที่จะแบบ
อย่างอย่างที่ทนายนิด้าบอกครับผม เพราะว่าเราปรึกษากับทนายมาโดยตลอดว่าเวลาที่เราควรจะออกมาคือเมื่อไหร่ เพราะว่าผมก็อยากออกมาขอโทษนานมากๆแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ มันมีผลกระทบต่อคนหมู่มากมากจริงๆ เราไม่สามารถคิดแล้วก็ออกมาทำเลยได้ ก็ต้องคิดไตร่ตรองหลายๆรอบมากจริงๆ ถึงออกมาในวันนี้ครับผม
คือคือที่คุยกับน้องมิวมานะคะว่าเออการขอโทษเนี่ย ขอโทษเมื่อไหร่ก็ได้หรือการออกมาแถลงตัดเรื่องขอโทษก่อนนะคะการออกมาแถลงชี้แจงเรื่องราวเนี่ยออกเมื่อไหร่ก็ออกได้ออกวันนี้หรือออกก่อนหน้านี้ยังไงทุกอย่างก็พูดเหมือนกันทุกคนทุกคนมัวแต่มุ่งเป้าว่าแบบเอ๊ะเตรียมบทเตรียมอะไรจนพร้อมหรือเปล่าจริงๆทุกอย่างมันคือแฟกต์กฎหมายคือพูดวันนี้หรือพูดวันหน้าก็เหมือนกันสิ่งที่น้องพูดทุกคนไม่ว่าถามวันนี้หรือถามวันหน้าก็ถามเหมือนกันก็พูดเหมือนกันแต่สิ่งที่ต้องทบทวนตลอดว่าคือน้องน้องก็ซีเรียสตลอดว่าถ้าพูดอะไรอันนี้ไปมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งและแตกแยกกันอีก อีกหรือเปล่าใช่ไหมคะนั่นเป็นเป็นสิ่งที่น้องไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วคือน้องมีแฟนคลับของน้องแล้วก็มีกลุ่มที่ไม่ใช่แฟนคลับที่ตอนนี้ก็ต้องก็คุยตรงๆเลยนั่นแหละว่ามันก็เกิดการถกเถียงกันอยู่การที่ออกมามันจะเพิ่มแรงไหมคะพี่นิด้ามันจะกระเพื่อมไหมคะพี่นิด้านี่มันก็คือสิ่งที่ที่เราเราก็ต้องทบทวนกันมาโดยตลอดเราก็คิดว่าแบบการที่เราไม่พูดมันจะทำให้ไอ้ไอ้การกระทบกระทั่งไอ้การโต้แย้งกันสองฝ่ายมันจะยุติลงไปได้เองไหมแต่พอถึงณวันนี้มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่ได้ยุติลงไปดังนั้นเราก็เลยถึงได้เห็นว่ามันมันก็สมควรที่ออกมาพูดได้แล้วเพราะว่ามันมันก็คงค่าเท่ากันแต่อย่างน้อยเราได้ออกมาพูดเพื่อชี้แจงความจริงน้องมิวก็ได้พูดในแฟกต์ของเขาว่าเจตนาของเขาเป็นอย่างไรเราก็ได้พูดในมุมกฎหมายด้วยว่าการที่ การที่บอกว่าน้องก๊อปปี้งาน เอ่อคนทำงานอยู่ในสื่อคนอย่างน้องมิวที่อยู่ในแสงสว่างไม่ควรละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาไม่ควรละเมิด ลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเลยเลยวันนี้เลยอยากถามว่าเราเข้าใจคำว่าลิขสิทธิ์ดีพอแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะ
คือแปลว่าในทางกฎหมายก็คือไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ถูกไหมคะ
ไม่มีเลยโดยสิ้นเชิงถ้า เอ่อในเรื่องของอย่างนี้นะคะจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้การก๊อปปี้ผลงานเนี่ย ลิขสิทธิ์เนี่ยมันคุ้มครองผู้สร้างสรรค์อยู่แล้วผู้สร้างสรรค์มีสิทธิ์คนเดียวที่จะใช้ได้นะคะแล้วถ้าการกระทำมีทำซ้ำหรือดัดแปลงในงานนั้นนะคะจะผิด ในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ทีนี้ถามว่าไอ้การทำซ้ำหรือดัดแปลงคืออะไรยกตัวอย่างเช่น เอ่ออะขวดน้ำอันนี้รูปทรงอันนี้สมมุติว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่เลยนะคะก็คือซ้ำเนี่ยก็ผิดละเมิดลิขสิทธิ์หรือเอาไปดัดแปลงเอาเปลี่ยนแต่ขวดหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าถามว่าพล็อตพล็อตของมันนะคะอย่างอย่างละครสักเรื่องหนึ่งต้นจนจบทุกอย่างเหมือนกันหมดแบบเนี้ย ก็อาจจะเข้าข่ายนะคะแต่ว่าไอ้การที่ ทำมิวสิกวิดีโอสักเรื่องหนึ่งหรือทำหนังสักเรื่องหนึ่งนะคะที่พล็อตคือเราต้องการ street walk อะไรต่างๆอย่างเงี้ยกฎหมายไม่คุ้มครองให้ เลยเลยถึงพูดไปเมื่อสักครู่ว่านี่คือช่องว่างของกฎหมายหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่านักกฎหมายเขาคิดกันมาแล้วว่าไอ้สิ่งอย่างเงี้ยมันไม่ควรไปคุ้มครองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ normal ที่ใครเขาก็ทำกันได้เป็นสิ่งที่ปกติมาก ดังนั้นเลยถึงถึงได้เป็นคำตอบว่าไม่มีแง่มุมไหนเลยอันนี้กล้าพูดยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทีนี้ถามว่าเลยถึงบอกว่าก็ไม่ถึงจะไม่ละเมิดแต่มันก็ไม่ควรอ่ะถ้าเราพูดว่ามันไม่ควรนั่นหมายความว่าเราเอาตามความพอใจเราแล้วเรากำลังร่างกฎหมายของเราบัญญัติกฎหมายนักโซเชียลทุกคนบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเองว่าไม่พอใจแปลว่าผิดผิดแล้วก็ต้องถูกลงโทษด้วยการที่แบนด้วยการที่ sanction อะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่ให้ได้รับผลกระทบแบบเนี้ยคือถ้าถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันมันไม่สามารถทำได้นะคะก็ในขณะที่เราเรียกร้องกฎหมายเราก็อยากให้ทุกคนเคารพกฎหมายด้วยเหมือนกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้
ค่ะกับกระแสแฮชแท็กต่างๆที่เรียกร้องให้น้องมิวออกมาขอโทษมันถือว่าเป็นการคุกคามน้องด้วยไหมคะ
จริงๆไม่อยากใช้คำนั้นแต่ก็ต้องถือว่ามันเป็นการละเมิดนะคะเออแต่ถามว่าเราจะออกมานั่งตีอกชกตัวเราก็ต้องเข้าใจว่าศิลปินนักร้องนักแสดงทุกคนอยู่ในสื่อ พึ่งพาแฟนคลับพึ่งพาประชาชนนะคะในการให้การสนับสนุนแต่ว่าเออในขณะเดียวกันเขาก็ทำลายได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้เราเราไม่อยากให้ทุกคนใช้อคติหรือใช้ความที่ถ้าไม่พึงพอใจก็คือทำลายพอใจก็คือสนับสนุนเราก็มองว่าอันเนี้ยมันมันไม่ยุติธรรมมากเกินไปนะคะถามว่านี่คือการละเมิดไหมก็คือการละเมิดไม่ใช่แต่เฉพาะน้องมิวถ้าถ้าได้ติดตามพี่ๆนักข่าวหลายคนก็ได้สัมภาษณ์นิด้ามาเยอะอะ ทุก ทุกคนในวงการบันเทิงที่ได้รับผลกระทบแบบนี้วันนี้เลยถึงได้อยากมานั่งพูดว่าเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรอเราจะอยากกดดันให้ มันไม่ได้ผิดกฎหมายเลยแต่นี่คือความไม่พอใจการที่น้องรับผิดชอบโดยการที่ออกมาแถลงชี้แจงถึงความผิดพลาดถึงความที่ทำให้บุคคลไม่พอใจและได้ลบมิวสิกวิดีโอนั้นออกเสียเงินเสียทองเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเอ่อถ่ายมิวสิกวิดีโอขึ้นมานิด้ามองว่า จากการกระทำที่ไม่พึงพอใจให้ให้ประชาชนดังกล่าวแล้วเขาลงโทษตัวเองเท่านี้นิด้ามองว่ามันพอเหมาะพอสมแล้วการที่น้องมิวจะออกมาขอโทษน้องมิวยอมรับการ sanction ของประชาชนอย่างเนี้ยเรากำลังสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ต่อๆไปน้องมิวอาจจะเจอแบบนี้อีกหรือคนอื่นอาจจะเจอแบบนี้อีกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะแม้แต่ คนที่ออกมากดดันให้น้องมิวทำเช่นนี้ วันหนึ่งคนที่ตัวเองสนับสนุนก็อาจจะได้รับผลกระทบแบบนี้เหมือนกัน เพราะเราสร้างวัฒนธรรมแบบนี้แล้ว มันมันไม่ถูกต้องเลยค่ะ
หลังจากวันนี้ทางทนาย
แปลว่าคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการที่เราลบมิวสิกวิดีโอก็คือเป็นความรับผิดชอบที่เราแสดงออกไปแล้วถูกไหมคะมิว
ใช่ครับผม ต้องต้องบอกว่าพอเราทราบเรื่องแล้วก็รีบลบวิดีโอออกเลยครับ
อืม
อืม
แต่ในหนังสือชี้แจงบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีปรับปรุงแก้ไขแล้วอัพใหม่อันนี้คือยังจะปรับปรุงแก้ไขเอาภาพที่มีความคล้ายออกแล้วปล่อยใหม่อยู่ไหมครับ
อืม มีการปล่อยออกมาอีกไหมคะ
ตอนนี้เราคิดไปไปในเชิงที่ว่าเนื่องเนื่องด้วยเราเราได้รับโจทย์มาจากทาง Warner เลยครับผมก็เลยคิดอยู่ว่าเราควรจะดัดแปลงดีไหมหรือว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบไปเลยครับ
อ๋อแต่คือก็ต้องทำเพลงนี้ต่อ
คือโจทย์ของ Warner ที่ให้มิวมาคือเรื่องของการทำ street walk อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋ออันนั้นเป็นเป็นเป็นตัวครีเอทีฟของเราเป็นคนคิดครับผมแต่ว่าเขาแค่ให้ให้โจทย์มาว่าให้ร้องเพลงนี้เฉยๆครับ
อ๋ออ๋อ อืม
อ๋อแต่เราก็จะต้องทำโปรเจกต์นี้ต่อคือ
ใช่ใช่ครับผมแต่ว่าก็ก็อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนคอนเซปต์เลยไหมซึ่งคิดว่าในทิศทางตอนนี้คงจะเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเลยครับผม
อืม
พี่มิวค่ะจากกระแสที่ให้พี่มิวออกมาขอโทษตรงๆอย่างเงี้ยค่ะพี่มิวมีความคิดเห็นว่าจะออกมาขอโทษอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ต้องบอกว่า
ทั้งตัวศิลปินเอง
วันนี้เนี่ยตั้งใจออกมาขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ที่พูดไปตอนแรกเลยคือมันเป็นวงกว้างมากๆจริงๆแล้วมีคนไม่รู้อีเหน่เยอะไม่รู้อีโหน่อีเหน่เยอะมากๆคนรอบตัวเราด้วยแฟนๆของทุกๆคนด้วยมันทำให้เกิดความขัดแย้งที่มันทำให้สังคมมันขมุกขมัวแล้วไม่ happy เลยเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆอันนี้ต้องต้องขอโทษจริงๆครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าในภายภาคหน้าเนี่ยเราจะระวังมากๆจะระวังมากขึ้นจริงๆเพื่อให้ทุกๆอย่างมันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกผมหวังว่าในอนาคตที่พี่ๆมาสัมภาษณ์ผมแบบเนี้ยมันจะต้องเป็นแต่เรื่องดี
พี่มิวคะแฟนคลับตอนนี้ก็บางกลุ่มก็รู้สึกเสียใจกับเราเหมือนกันอยากมีอะไรจะพูดถึงกับแฟนคลับบ้างไหมคะ
อยากจะบอกถึงแฟนๆของทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่แค่แฟนคลับของผมนะครับอยากอยากจะบอกว่าผมเข้าใจทุกๆคนจริงๆเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยรักศิลปินของตัวเองทุกๆคนคาดหวังให้ศิลปินของตัวเองเนี่ยไปในทางที่ดีจริงๆเราอยากจะขอบคุณแทนของศิลปินทุกๆคนเลยว่าขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดผมบอกกับแฟนคลับผมเสมอว่าความรักที่ทุกคนให้เรามาการสนับสนุนของทุกๆคนเนี่ยมันทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานต่อได้มันเป็นแรงบันดาลใจจริงๆที่ทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองอยากสร้างสรรค์ผลงานที่มันดีขึ้นอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยบน Twitter เองก็มีการขุดวีรกรรมของเราที่ผ่านๆมาด้วยพี่มิวได้แบบติดตามเหมือนกันไหมคะ
อันนี้ได้เห็นมาผ่านๆแล้วครับผม
ค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เขานำเรื่องเก่าๆมาคุยอีกรอบหนึ่งด้วย
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราเรารู้สึกว่าถ้าตรงๆก็คือมันค่อนข้างจะหลุดจากประเด็นไป แต่ว่าต้องถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมเขาก็มีสิทธิ์เราก็คงว่าอะไรเขาไม่ได้ครับผม
ค่ะ
อยากจะชี้แจงถึงประเด็นที่เขาขุดมาจะพูดถึง
อันนี้คือหมายหมายถึงเรื่องไหน
หลายเรื่องที่เขาขุดมา
ประเด็นไหนคะ
ขุดมา
ทั้ง
เออ
ในอดีต
คลิปของน้องอาร์ตด้วย
อ๋อ
เรื่องเนี้ย
ที่มีการพูดคุยกันแบบเยอะมากช่วงนี้ค่ะ
อืม
อ๋อครับผมเรื่องของ อา ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
นี่มีมีคำถามแบบเจาะจงไหมครับ
ก็เขาบอกว่าเหมือนอ่าคลิปเนี่ยแม้ว่าน้องอาร์ตจะลบไปแล้วแต่ก็มีคนมาแบบ retweet อีกรอบมาโพสต์ใน YouTube อีกรอบแล้วก็มีการเข้าไปดูเยอะมากน้องอาร์ตบอกว่าบอกประมาณว่าที่น้องมิวเคยดูแหละค่ะประมาณนั้นเรารู้สึกยังไงที่แบบว่าเขาก็มาแบบขุดเรื่องเก่ามาคุยมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ อืมครับผม
ให้เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาแบบมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเราห้ามเขาไม่ได้จริงๆ ผมกับอาร์เนี่ยบอกบอกเลยว่าเราจบด้วยกันเราจบกันด้วยดีมากๆจริงๆครับผมแล้วก็เป็นพี่น้องที่เวลาถ้าเราเจอตามงานเราสามารถพูดคุยกันได้ปกติเลย เราเลยรู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปย้อนพูดเรื่องที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้มันมันดีมากสำหรับตอนนี้อยู่แล้วครับผม
ก็คือว่าเรากับอาร์ตตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่ครับผมต้องต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปที่แชร์นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเรามีการปรับความเข้าใจคุยกันเรียบร้อยหมดเลยเพราะว่าที่เกิดขึ้นมันมันเกิดจากการที่เราใช้อารมณ์กันแล้วก็ ใช้สื่อโซเชียลในทางที่ผิดซึ่งเหมือนเหตุการณ์ตอนนี้ที่ผมได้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 รับอยู่ครับผมก็เลย ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย เรามีงานต่อๆกันมาด้วยทั้งแสดงละครเวทีแล้วก็งานอื่นๆที่ตามมาภายหลังซึ่งความสัมพันธ์ของเราดีอยู่แล้วครับ
เรารู้สึกว่าเหมือนจะมีคนแบบว่าไม่หวังดีกับเราไหมคะแบบพอเรารู้สึกเราเรากำลังแบบเหมือนเราล้มอยู่ตอนนี้เขาก็นำอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราล้มยิ่งขึ้นเหมือนเขากำลังเหยียบเราอยู่ตอนนี้ค่ะ
อืมอันนี้เรา เราตอบแทนเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช่คนที่ทำแบบนั้นครับผมผมอาจจะไปตอบแทนเขาไม่ได้
อยากพูดถึงอะไรกับเขาไหมคะ
อยากพูดถึงอะไรกับเขาเหรอครับผม ก็ ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานในที่ของตัวเอง ก็อยากจะ ทำให้สังคมมันดีขึ้น มีผลงานใหม่ๆมาแน่นอนที่อยากให้พัฒนาสังคมด้วยเราไปทำงาน ซี เอส อาร์ เยอะมากๆเพราะว่าเราอยากให้ความเป็นอยู่ของลูกหลานเราในอนาคตมันดีขึ้นมากๆทั้งด้านการศึกษาทั้งด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆเลย เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่เอาตัวเองไปจมปลักกับเรื่องแบบนั้นดีกว่าครับผม
ขอกลับมาเรื่องเอ็ม
พี่มิวค่ะหนูขอย้อนหน่อยค่ะ
วีนิดนึงค่ะ สรุปว่าทางพี่มิวยอมรับความผิดพลาดว่าเป็นความผิดพลาดของมิวสตูดิโอในการควบคุมการผลิตใช่ไหมคะ
อันนี้เราเราตอบไม่ได้เลยครับว่าผิดพลาดหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้สึกผิด
คือ คือต้องถาม